หมอกแล้วหมอกหมอกหมอกตอบกลับมาได้อะ ทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
อยู่บนนั้นหนาวไหม
บนนี้
เหมือนเมื่อคืนเลย
หนาวไม่หนาวก็หามหดนะครับ
อยู่ทางนี้ลมดีๆเลย
อีหลีตี คือสิคักแต่น้อ คุยผ่านท่ามกลางสายหมอกแต่ไม่เห็นหน้าผู้คนนะ ได้ยินแต่เสียง อากาศดีไหมข้างล่าง เห็นเจเบียร์ไหมครับกำลังเดินอยู่ฮะ ท่ามกลางสายหมอก เจเบียร์อยู่ไหนครับ ตื่นยังครับ โอ้ตื่นแต่เช้าแล้วฮะ